ไอ้
ท่านผู้ชมก็มองเนี่ย
เพิ่นเห็นอยู่นี่ละ
เลขซอง เลขซอง
ว่าเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภกับปูนะครับปูภูมิ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง จอมปลวก
เลขซ่องบ่เขา
พื้นที่เพิ่นนะครับ
แม่น
หลังวัด
เขาตัวใด
นี่ซ่องเพิ่นซ่องอยู่นี่
หลังบ้านล้างนะครับท่านผู้ชม
ว่าเห็นนั่น
83มันเลย
38 หรือ83
อ๋อเห็น อ๋อแสดง
ห้วยว่า 583สิ
เออ583 มัน
เห็นสามตัวพอดี
แม่น
สามตัว
ป๊
เขา
โอ้
า
ซอง
มันเหยียบห้างเพิ่นตัวนี้แม่
อืม
โอ้ยยับไปทางคุณ
เอาเปลี่ยนทิศคัน เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศมา
เอาเปลี่ยนทิศ
เอาลุงมาฟังนี่ลุง
ทางนี้ก็ได้
กับเปลี่ยน
เพิ่นบ่ให้อยู่หันติปู่เพิ่นให้มาทางพี่ติบัดนี้ มาก็ได้
ท่านผู้ชมค่ะ ลองพิจารณาดีๆเด้อค่ะ
ตกไฟมานะลุง บอก
เออปู่เอ้ยมื้อนี้มาหลาย
ฝากถือไว้จากเขา
ผู้หลายคนเด้อมื้อนี้
ฝากถือไว้จากเขาจาก
หลายช่องเด้อ
เดี๋ยวสิ
ต่อจะสูบเพิ่นก่อน
เอาไม้ใส่ก่อนสิกันค่อย
คุณลุงก็กำลังต่อยาสูบให้ปู ปูบ่ครับเพิ่นเป็นปูเนาะ
แม่น
พ่อปูของเฮาเด้อครับเด้อ
ปู พ่อปู แต่งเพื่อ หวานให้เพิ่นก่อน ง่าย แต่ที
ข้าวหมากกอกยาบ่ครับ คุณลุง
แม่น
ข้าวหมากกอกยาของหวานเนาะครับเนาะ
ผ้าหวาน
พร้อมทั้ง
ทำหมากกอกยา แล้วก็แต่งผ้าหวาน
แม่ธรณี ลูก หลานจะมาขอโชคขอลาภเด้อ
บ่ได้มาลบหลู่เด้
บ่ได้มาลบหลู่
อบ่ได้มาข่มเด้อลูกหลานมาขอ โชคขอลาภเด้อปู่เด้อ
มาขอโชคขอลาภขอ ให้พี่ให้น้อง ให้ได้ วันนี้ก็ให้ได้เข้า สามตัวบน สองตัวล่างเนาะ
ค่ะ
เอาเลขรัฐบาลโลด เพิ่นว่า บ่ได้ยาสูบตัวนี้ ก็อยู่ดอกมื้อนี้บ่ เด็กมื้อนี้มานอนหลับแล้ว บ่มี สุนัขมันรบกวนเรา ขอเด้อ จับเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวสิจับ
มีผู้หญิงผู้เดียวผู้หญิงน่ะจับ เสี่ยงโชค
เอาเก็บตังค์จับ
ได้โชคได้ลาภ ขอบคุณก่อน ฝนตกเนาะ ฝนตกแห้งเนาะ ว่าเพิ่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง มิตังมิมัง สิเมสังฆังพุทธบูชามหาติตวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ปริตวานเมตตาสเมตตาปทันตาวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกเมจรุเปสิริกิปะเตจันตริเกวิมาเนติเปตเตสกเมจรุปนกเนอุชา วัตถุมิเกเตภูมาจันตุเสวะตตะวิสเมยกคันตวนาคติตสันติยังมุนิวัจนัง สาธุวเมสุนตุ ธรรมัสสวนะกโลยมธรรมนะกโลยมตาธรรมสวนะกโลยม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเดชรุกขเทวดาทั้งหลายก็ดี ที่นี่เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐาน ลูกสร้างมาขอพรลูกมาขอพร ขอให้เทพยดาฟ้าดินจง ส่งลงมา จงสถิตนาที่จอมปลวกแห่งนี้ ขอให้ที่ผู้ขาดจง ถูกหวยถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปเถิดสาธุให้มองเห็น ความ ยินดีปรีดาขอให้เทพยดาฟ้าดินจงมา สิ่งสถิตนาที่แห่งนี้ด้วยเถิดสาธุณบัดนี้ สาธุ จุดธูปไปพร้อมๆกันแล้วก็ส่องเบิ่งเด้อ ตัวเลข บ่ได้รูป มาเบิ่งเอาก็ได้ เบิ่ง ขอธูปไปนำ
นี่คือบ่เห็นเป็นเลข8อ่ะ
เบิ่งเอา
เลข8ก่อน
ตรงกันบ่ก็ถูก
เห็นเลข8เด้
หึ
80
อยู่ไส
เดี๋ยวเห็นชัดเลย เห็นเป็น80เลยเด้อนี่ เห็นบ่
สิให้ที่ผู้มาใหม่
ค่ะ สาธุเด้อให้ลูกให้หลานได้มองเห็นเด้อเป็นตัวเลขโชคลาภ
เจตังว่าเห็นเป็นเลข80นะครับ แต่ว่าท่านในฮู้ว่าอยู่หม้องใดเดี๋ยวสิให้เพิ่นเข้าไปส่องเบิ่งใกล้ๆไปชี้เบิ่งนะ
80
เบิ่ง
ครับ
พร้อมกัน บัดนี้
เห็น80
เป็นที่เขียนให้ดอก ผู้ใดเห็นเห็นไผเห็นมัน ตาดีได้
ครับท่านผู้ชมเจตังบอกว่ามองเห็นแล้วครับ 80
ท่านผู้ชมเห็นอยู่บ่คะ
เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปส่องเบิ่งครับว่าเจตังเห็นอยู่ตรงจุดใดครับ
ตอนที่ลุงเพิ่นไอ เทแปลงนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังก็มองเห็นหลังจากที่ลุงเทเสร็จปุ๊บ เห็นตัวเลขปั๊บเลยค่ะ
ใช้อยู่ตรงจุดใดเจตัง
เดี๋ยวหาใหม่หน่อยๆมากกัน
หมดแล้วพอเทืองหม้องหั้น
หมด
ระวังหมดเด้อท่าน
นะคะ อืม อืม ช่าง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 
นู่นเพียงอ้อมไปทางพี่
เดี๋ยวขอโทษค่ะ มันเสียงคือว่าเห็น
แต่บ่มีหมด
มาตรงรูปเด้อ
ไม่ต้องลูกเห็นแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ไม่เห็นยังไง
บ่ได้รูปดอก
ว่า
เมื่อกี้เห็นเป็นเลขแปดก็เป็นเลข
อยู่ตรงไหน
เห็นเลขแปด ที่แรกเห็นเลขศูนย์แล้วนะ อันนี้ก็จะขึ้นเลขห้า 8 0
80
แต่อันนี้คล้ายๆเลขเก้า อันนี้มีแปดมีศูนย์เมื่อกี้เห็นชอบกันอะไร นะคะ ห้าอันนี้แค่สามตัวมัน589
หืม
น้องนี่แบบ80 589อันนี้80
อ้อมไปทางพุ่นก็ได้
นะคะเจ๊ตังเห็นซ้ำนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเด้ออ่ะเดี๋ยวขอให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่
ครับท่านผู้ชมมันเบิ่งมองครับ ขนาดนี้จะฟ้องเป็น
ก็เครื่องเห็นนี่บ่
เดี๋ยวไปนี่เห็น47แล้วนี่
เห็นคนละตัว
นี่ครับ47นี่เลข4เออ โทรศัพท์อยู่สูง นี่4นี่กับ7นะ4กับ7
ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งค่ะ
เบิ่ง เบิ่งเลขธูปไปนำ จะรอเลขธูปจะเข้ากันบ่
เบิ่งไว้แล้วก็จะไปเบิ่งเลขธูปนะครับ
คือเลข4
เนี่ยเบิ่งมันเป็น
แม่นบ่
37หรือมันหยังนั่น
ผมเห็นเลข7
เนาะ
ผมเห็นเลข7นะ
นี่แม่นี่นะ
แต่บางมุมนี่เห็นเลข4กัน แต่ละปลายใหม่
หาไปไม่บ่เห็น นี่
นี่เลข 4นี่
พอเครื่องเห็นเป็นเลข4
เขาเจ้าก็เห็นอยู่พุ่นผมเห็นอยู่นี้
นี่เลข 4อยู่มุมนี้อยู่ตรง
บ่ครับ
คือจัง
แต่เลข7 อยู่นี่บ่
ตัวนี้คือจังเลข 3 ตัวนี้คือจังเลข 5
เลข 7 อยู่ข้างหน้าเลข 4 นะครับ
เลี่ยงกันนั่นล่ะ
นี่ เลข 4
3 หรือ5 นั่น
ครับ ตอนหน้าเลข7
บ่
เห็นสิบ่คือกัน
ครับตรงจุดนี้ท่านผู้ชม คุณพ่อบุญธรรมว่าเห็นเป็น74ครับแต่พอเที่ยงมองไปเห็นเป็นเลข4ครับ
ขึ้นมาแวบๆหนึ่งเด้หั่น
7 แต่เลข4นี่ยังชัดถึงยังเห็นอยู่นี่เห็นมัน
ครับ
เลข7อยู่หม่องใดบัดนี้
ตรงหน้านะครับข้างหน้านะ
มันทับกันเลย
บอมันเกิดเลยเลข4มานิดนึง
อืม
บ่ได้พ่อเทือง
ผมเห็นเลข4แต่ว่าพอมันทำมาเห็นเป็น74ว่าซั่น
จุดใดพ่อเทือง
ผมเห็นเลขจุด
นั่นแหละข้างหน้าเป็นเลข 7ครับขยับมาอีก
นี่ โอ้ข้างหน้านี่เป็นเลข7ดีบ่
ครับนั่นละเป็นเลข7ครับ
เป็นเลข7ตรงนี้เป็นเลข4
589 80
เห็นผู้ละโตเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวพอเที่ยงจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งใกล้ๆครับผม
เจ๊ตังเห็นเท่านี้ละค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
แต่ว่าหลังเลข 4ก็คล้ายเลข5เด้745
นี่ตรงนี้ก็เป็น47คือกันนี่ คือจัง470นี่ล่ะนี่ นี่เลข4นี่เลข7นี่เลข0อยู่ทางหลัง
เห็นบ่เพื่อนเลข5
เอ้าเลขเก้าเห็นคือเจ๊ตังเลยเห็นบ่นั่น
บ่เห็น
เอาเห็นผู้ละโตเด้อบาดนี้
เลขธูปแหม ธูปจุดแต่ละเก้าเห็นบ่
หืม
เอาธูปจุดแต่ละเก้าคือเจ๊ตังเห็นเด้อ
ท่านได้เบิ่งนะครับตอนนี้ผมสิเบิ่งอันนี้ก่อนผมสิเบิ่งซองที่จอมปลวกพาพี่น้องซองจอมปลวกก่อน
ผมเห็นเป็นเลข7
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง
ถัดจากเลข 7เป็นเลข 4ของพ่อเทืองนะครับท่านผู้ชม
ธูปนะครับว่าสิเห็นเป็นตัวเดียวกันบ่ หรือที่ใกล้เคียงกันบ่เดี๋ยวย้ายมาทางพี่ครับย้ายมาทางฝั่งพ่อบุญธรรมเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่ทางนี้นะครับ
74นะครับ
สิมาเบิ่งมุมน้ำเพิ่น
เอาไปเครื่อง4เลข4ข้างหน้าเลข4มันจะเป็นเลข7
ไม่ใช่
เลาะปลายกลางกลางปลายเทียนขึ้นไปนั่น
ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
เออ
นั่นนะ
เลขหยัง
ปลายเทียนไปนี่นะ
แม่น เออไปสามตัวเลี้ยงเลยล่ะน่ะ
ปลายเทียนเป็นปื๊ดนะ
เออ แต่ลุงเห็นนั่นเป็น832
เลขหยัง
พ่อบุญธรรมชี้กันนะอยู่ชี้ใด ผมสิจ้องกัน
มันอยู่ปลายเทียนนี่ ขึ้นไปอยู่ตรงกลางเลย <coughs> เออ ชี้ขึ้นไป
เลข4เลข4 พอเทืองอยู่นี้เลข7ของคมอยู่นี้
เออ
โอ้เลข7ที่พูด
ครับหน้าเลข4ไหมครับ
เออสังเกต
74ครับท่านผู้ชม
งั้นก็มีคนเห็นหลายนะครับว่าเป็นเลข4774พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ ส่องเบิ่งเด้อครับเด้อส่องเบิ่งจ้อง
อยู่เลาะ <coughs> เบิ่งอยู่เลาะจอมๆเพิ่นก็เห็น เป็นเลขเจ็ดน่ะ
ตัวจอมๆติ
ไปลุง
ใต้มอง ข้อใต้หน้าเพิ่นลงมานั่น
อยู่ครับ
อยู่มองอันมองไอ้โคมกล้องนั่นล่ะ
เข้ม
เงาบังไหม
เออเงาบังมองเงาบังน่ะ แสงอัน อยู่ซื่อเงานั่นน่ะ ต้องสังเกตเบิ่ง
เจ็ดสอง
สังเกตเบิ่งไอ้ ผู้ซื้อเงาบังนั่นเด้อ
ไปซื้อเงาบางแล้วนะ
นั่นล่ะ แต่ว่าคนเห็นก็เห็นบ่คือกันเด้ล่ะ
ครับคนที่เห็นบ่คือกัน
แต่ว่าชาตินี้อยู่ร
เลขธูปเป็นตัวใดแล้ว
อเทียนนี่ ธูปออกตัวใด
เลขทูป ได้9อีกตัวหนึ่งเป็นเด็กยังเนาะข้างล่างเนาะ
ท่านใด
เก้ายัง
เป็นเลขสองบ่
เก้าเก้า เก้าเก้า
ฮะ
โมเมนแล้ว
แม่น
97เหรอ
มันอาจจะเป็น97
90
90เนาะ มันกลมๆเหรอหัวกลมๆเนาะ
ศูนย์ว่ะ
อืม
โอ้แต่มันใส่ไฟครับผม
โอ้ผม
ใส่ตรงไหนเนาะ
ครับอีกจ้องนั่นแหละมือผมกันเลื่อยขึ้นไปจากไทยเอาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องจ้องเด้อครับเด้อพี่น้องซ่องเอาเด้อครับจ้องเอาซ่องเอา อาจสิบ่นิ่งนะครับเพราะว่ายืนอยู่ไกล ก็ซูมให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ เห็นว่าจุดนี้แหละเพิ่นเห็นตัวเลขนะครับ
ขยับมุมนี่อาจเปลี่ยนได้ครับตัวเลขท่านผู้ชม
งาน จับแป๊บหนึ่งก็สิลีดไปเลยนะ
เจ๊ตังบ่ขยับดอกมั่นใจทางนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ก็เลยสิบ่ขยับนะคะ ตอนนี้เฮาก็ท้าลุ้น แต่เลขธูปนะคะ ตามสายตาเจ๊ตังเห็น ก็สิเป็นตัวเก่าคือเก่าแต่ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ตาไผตามันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ๊ตังเห็น589 580นี่แหละ
วิจัยเกียรติจาก
นี่
รอเบิ่ง
ละสายตาจักหน่อยก่อน
เลขธูป
โอ้อยู่คนละ
รอเบิ่งเลขธูปนำ
589 89เห็นไหม
โอ้อยู่ข้างบนอยู่เนาะ
นั่นสังเกตตัวนั่นแหละ
โอ้589 9 โอ้9 งามกว่าหมู่เนาะ5ก็
แม่นอีหลี
แต่เบิ่งจังซี่
งามแต่ว่า8
ขยับ
แม่น
ก็เห็น
มุม
บ่ชัด
ชัด
นี่พอเที่ยง
ปานใด
นะคะท่านผู้ชม
บ่เห็นครับท่านผู้ชม
589 อีหลีล่ะ
ไปต่างทายให้เบิ่งแบบ
ถ้าอยู่ที่มุมพ่อเทียงนี่มองไม่เห็นครับ
เห็นไม่ขยายเลย
ฝาก FC พี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้มีมานำกันหลายช่องนะครับเด้อ นี่ก็ จะทุ่มเนาะเฮา
บ่รู้คือกันครับ
เด็กรถเด้เนาะ
2 ทุ่มกว่า
ถ้าเห็นเลขเจ็ดชัดเจน
2 ทุ่มกว่า
ว่า วันตี 2บ่แม่นบ่
ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ว่าท่านจะมองเห็นเหมือน
คอมเมนต์บอกกันตัวครับ
ที่หลายๆคนเห็นหรือเปล่านะคะ
ที่จอมปลวกปูเห็นเป็น7ขอเทืองเห็นเป็น4
กระดูกเจ็ดเหมือนกัน
ครับ
เห็นครับ
ครับเด่นชัด
เนาะ
จุดพอเทืองเด่นชัด
เจ็ดตัวนี้ชัดเจนนะตัวนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งธูปเพิ่นนำไก่หมดไป
ใช่แล้วค่ะอุ้ยเลข5
นั่น
เห็นตรงไหนตรงกับของเจ๊ตังเลย
นั่นเจ๊ตังว่าเป็นอีหลีบ่
คนจับธูปแล้วเจ๊ตังก็มองเห็นก่อนนะคะท่านผู้ชม
เจ๊ตังเห็นอีหยัง
ตัวเลขเห็นคือธูป
ก็เห็น80แล้วก็มาเห็น589 580นี่แหละ วันนี้มาเห็นเลขธูปได้บานนี่
เลขธูปเป็นตัวใดบ่นี่
509 905
905เนาะ
เลข5กับเลข9มาเห็นนะคะ แต่ตรงกลางของ9กับ5จะมีเลข8
ว่ามันตาเพี้ยนบ่มันบ่เป็นเลขศูนย์บ่
อะไร
อยู่มองเห็นอยู่จอมปลวก
จอมปลวกก็มี580กับ589
589เลขธูปก็เป็น
5 509 905
905
ท่านผู้ชมเลขธูปเป็น905นะครับ เลขธูปเป็น905แต่อยู่จอมปลวกผมเห็นเป็นเลข7พอเครื่องเห็นเป็นเลข4เป็น47เจตังเห็นตัวใดก็
589
ตัวนี้589
589
จะเป็นล่าง 80
589